เปิดสต็อกยกทัพกันเข้ามาให้แล้วนะคะสำหรับรถเก๋งอีโคคาร์ของเราเครื่องยนต์ 1.2 ค่ะ มีให้เลือกมากมายหลายรุ่นเลย ไม่ว่าจะเป็นนิสสันมาร์ชนะคะมิตซูบิชิมิราจมิตซูบิชิแอททรานะคะ หรือว่าจะเป็นโตโยต้ายาริสของเรานะคะแหมขออภัยนิดนึงค่ะ หรือจะมีอีกมากมายหลายรุ่นเลยนะคะ หากท่านไหนสนใจอยากดูรุ่นไหนสามารถติดต่อสอบถามหาน้องบินได้เลยค่ะ ราคาเริ่มต้นของเราเพียงแค่ 269,000 บาทเท่านั้นค่ะผ่อนเบาๆ 4,000 นิดๆเองค่ะ เอกสารไม่ยุ่งยากเอกสารง่ายนิดเดียวนะคะ แค่มีแหล่งที่มารายได้ชัดเจนก็สามารถฟรีดาวน์เอารถไปขับกันชิวๆได้เลยค่ะ สำหรับเดือนนี้นะคะ จองเพียงแค่ 999 บาทเท่านั้นค่ะ ฟรีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้อีก 3 ครั้งหรือ 30,000 กิโลกันเลยค่ะ ช่วยผ่อนยาวๆไปถึงปีหน้าเลยนะคะ ประวัติดีรับฟรีดาวน์ไปเลยขับยาวๆอีก 90 วันนะคะ หากท่านไหนสนใจสามารถติดต่อหาน้องบินได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0931321903 ค่ะ 0931321903 นะคะ คิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสรีไทยรถสวยนะคะ แต่คิดจะมีรถสักคันคิดถึงน้องบินเสรีไทยนะคะ บ๊ายบาย